ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปรายวิชาศิลปะนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการวาดภาพระบายสีนะคะ โดยการใช้วันน้าร้อนและวันน้าเย็นเหมือนเดิมนะคะ โดยการใช้น้ำหนักสีนะคะ ไล่น้ำหนักสีนั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูขั้นตอนในการวาดและระบายสีกันเลยค่ะ นี่คือสีตัวอย่างของวันน้าอุ่นและวันน้าเย็นนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากการวาดวงกลมก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มวาดกิ่งก้านสาขาของต้นไม้นะคะ ก็จะวาด กิ่งให้เต็มในวงกลมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ มาขีดเส้นนะคะ เป็นช่องๆสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เต็มเลยนะคะ จากนั้นก็เริ่มระบายสีได้เลยค่ะ เราจะเริ่มจากวันนาร้อนก่อนนะคะ ในวงกลมเราจะใช้ในวัน สีในวันนาร้อนนะคะ ก็จะไล่น้ำหนักสีเนาะ จากสีแดง สีแดงเข้มนะคะ แดง สีส้ม ส้มอ่อน แล้วก็สีส้มเหลืองนะคะ ก็จะเป็นช่องๆเลยตามตัวอย่างเลยนะคะ ตรงกิ่งไม้เราจะไม่ระบายนะคะ เราจะเว้นเอาไว้เนาะ เราก็จะสลับสีนะคะไปเรื่อยๆเลยนะคะ สีส้มบ้าง สีม่วงบ้างนะคะ สีแดง สีส้มแดงนะคะ ก็ไล่น้ำหนักเข้มไปหาอ่อนได้เลยนะคะ เป็นการไล่น้ำหนักสีนั่นเองนะคะ นี่ถ้าเราไล่น้ำหนักสีก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ นักเรียนสามารถผสมกันเลยก็ได้ หรือจะทำเป็น สีเป็นสีเป็นขั้นเหมือนของคุณครูก็ได้นะคะ นี่เลย พอเรานะคะระบายสีในวงกลมเสร็จแล้วนะคะ ที่เป็นวันนาร้อนเสร็จแล้ว เริ่มระบายข้างนอกได้เลยนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นวันนาเย็นนะคะ ไล่จากสีน้ำเงิน สีฟ้า สีม่วง สีเขียวนะคะ ได้หมดเลย เขียวน้ำเงิน เขียวอ่อนนะคะ ได้หมดเลยค่ะ เราก็จะค่อยๆนะคะ ใส่ไปทีละช่องทีละช่องนะคะ สีสามารถซ้ำกันได้นะคะ ค่อยๆใส่ทีละช่องให้เต็มเลยนะคะ สีสันก็จะสวยงามนะคะ หากเรา ระบายสี ที่เหมือนกันนะคะ แล้วกระจายไปเนาะ งานของเราจะดูมีสีสันสวยงามนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะคะ สีเหลืองด้วยก็ได้นะคะ สีเหลืองก็จะอยู่ใน ทั้งวันร้อนและเย็นนะคะ สามารถใส่ได้ข้างนอกและข้างในได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่อยากจะระบายสีตามช่องไม่ต้องเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ หรือเหมือนก็ได้นะคะ สามารถดูของครูเป็นตัวอย่างและระบายสีตามช่องแต่ละช่องเนี่ยตามคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะมาวาดลวดลายของต้นไม้กันนะคะ เราก็จะใส่ลายเส้นเข้าไปนะคะ ลายเส้นโค้งนะคะ เข้าไปในที่ต้นไม้นะคะ ใส่ลวดลายไหนก็ได้นะคะ แนวตรงแนวนอนก็ได้นะคะ แต่ของครูใช้เป็นเส้นโค้งนะคะ ใส่ให้เต็มต้นเลยนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ ใครที่จะใช้เป็นหมึกสีดำก็ได้นะคะ หรือ ดินสอสีดำก็ได้นะคะ ในการวาดลายเส้นนี้นะคะ โอเคค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็จะได้ภาพนี้เลย ค่ะ ภาพตัวอย่างนี้คุณครูก็เดี๋ยวคุณครูจะฝากไว้ที่คุณครูประจำชั้นให้นะคะ เอาไว้เป็นแนวทางหรือตัวอย่างในการทำงานนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจวาดและระบายสีให้สวยงามนะคะ ได้คะแนนเต็มทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมส่งงานเดิมแล้วก็งานใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ